ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอาตี๋เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Arena Breakout เหมือนเดิมนะ วันนี้ผมก็มาเล่น AR นะ ผมได้ AR เหลืองมานะ ผมเอาเหรียญฟ้าไปแลกมาได้ มันเป็นสกินกล้วยนะ อยากเล่นให้ท่านผู้ชมดู ของฟรีครับ ของฟรี เดี๋ยวเราเอาลงไปเจิมสักหน่อย อุตส่าห์ได้มาละ จะรอดจะร่วงจะได้เซตใหญ่กี่เซตวันนี้ก็ไปรับชมด้วยกันเลย วันนี้ก็ลงโซโล่นะครับด่าน 80,000 นะ ทีมดูโอไม่ไปละ หนูเยอะเกิน ตอนนี้เวลาก็เหลือ 10 นาทีนะ เหมือนจะมีเสียงมาฝั่งฮอตกนะ ฮอพังอะ เดี๋ยวผมว่าเราเปลี่ยนจุดดักดีปะวะ เผื่อมันออกฝั่งนู้น เดี๋ยวเราย้ายจุดดักดีกว่า ต้องเสี่ยงแล้วครับตอนนี้ เวลาก็เหลือน้อยแล้ว เสียง MK ครับทุกคน ว้าว มากี่ตัวครับพี่ ขออย่ามาเยอะนะ เสียง MK มันล่อหูล่อตาจะเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเขามีกี่ตัวนะ แต่ว่าที่แน่ๆ ได้ยินแค่เสียงเดียวเองว่ะ แต่มาเยอะนะดีแล้ว ขอแบกของมาแบบจุกๆก็พอ ตาย แบกปืนมา2กระบอกเลย ว้าว เซตใหญ่เซตโตซะด้วย MK 2บอกเลย อิ่มจัดแล้วเดี๋ยวเราพับกระเป๋าเราดีกว่า เขาน่าจะเซตของมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราแบกกระเป๋าเข้าไปเลยแล้วกัน ของเต็มเป๋าเลย น่าจะอิ่มจัดแล้วเนี่ย ผมว่าไอ้ตัวนี้เล่นในชัวร์เลยผมว่า เซตไนท์ด้วยนะเขาใส่เขาน่าจะเก็บไว้ในเซฟแล้วแหละในเขา อิ่มจัดเลย ถึงกับวิ่งไม่ออกเลยครับ เดี๋ยวเราคัดของก่อน เดี๋ยวเก็บ MK เขาแล้วก็ออกเลยแล้วกัน เดี๋ยวเอาหาช่องว่างเอา AR ไว้ก่อน เอาไว้เล่นตาหน้า ในดิกมีอะไรเนี่ยยังไม่ดูเลย โอ้ ของดีอยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไป เขาน่าจะเก็บมาหลายตัวมากเลยนะผมว่า ของแต่งดีๆทั้งนั้นเลย โอ้โห เกาะหกด้วย โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราฉีดยาฟ้าออกเลยแล้วกัน เสียดายลิกมากเลย เอา MK ดีกว่าครับ ไปครับวิ่งออกกันยาวๆเหลือ4 นาทีนะ ทางออกจ่ายตังค์ เวลาเหลือๆครับ เดี๋ยวเปิดทางออกเลยแล้วกัน คงจะไม่มีใครมาดักเราแล้วมั้ง 1,100,000 เลย ยังเอาครับ MK สวยๆ อิ่มๆครับตานี้ ยังเอาว่าเก็บไปแค่ตัวเดียว MK สวยๆ และเกมนี้นะครับผมกำลังไปเก็บ AirDrop นะครับผมดันเจอคนเว้ย ตาย มีกี่ตัวครับพี่ เจ็บหนักนะครับ ผ่าดีไหมวะ ไม่ผ่าดีกว่า ถ้ามีก็ยิงผมเหอะ ถ้าไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าผ่าจะเก็บของไม่ทันนะ ทางออกเราไกลมาก ไหนดูซิว่าปืนอะไร AEK กับ T03 ว่ะ ยังเอา อิ่มแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเรารีบเคลียร์ของรีบไปครับ ทางออกเราคือไกลมาก ของดีอยู่นะเนี่ย เขาก็น่าจะเก็บมาหลายตัวพอสมควรอยู่นะเนี่ย ดูขนาดช่องนี้เขายังเก็บของแต่งไว้นะ มีแต่ของแต่งดีๆทั้งนั้น สวยงามเลยตอนนี้ โอเค เดี๋ยวของแต่งถอดครับ ไม่มีช่องใส่แล้ว ไปครับทุกคน กินยาแก้ปวด ฉีดยาอะไรพร้อมวิ่งไกล เวลาก็เหลือ4 นาทีน่าจะทันอยู่นะ เดี๋ยวเสี่ยงแล้วกัน ไม่อยากออกถอดกระเป๋านะ เราอิ่มเกินไง เหลือๆครับทุกคน เวลาเหลือนาที30 เดี๋ยวออกเลย นึกว่าจะไม่ได้อะไรแล้ว อิ่มเฉย ว่าจะเก็บ airdrop แล้วก็ฟาร์มออกนะเมื่อกี้ ผมดักจนเวลามันเหลือน้อยแล้วไง ไม่มีใครมา ดีนะ วิ่งมาทาง airdrop 690,000 เกือบ 700,000 แน่ ยังเอา และตานี้นะครับ ผมดักจนเหลือ7 นาทีนะครับ ไม่มีคนมาเลย เดี๋ยวเราวิ่งไปดู airdrop ก่อนค่อยออกแล้วกัน ไม่มีคนเปิดเลย ยังเอา สวย airdrop ได้ของแดงวะ แจกันออกครับทุกคน คุ้มแล้วตอนนี้ ไม่ได้คนนะ แต่ว่าเราได้ airdrop เว้ย ของใน airdrop ก็น่าจะเต็มกระเป๋าเราแล้วเนี่ย เหลืออีกหนึ่งลูก เอาหมดครับ ไปครับ ออกกัน ไม่ได้คนแต่เราได้ airdrop นะตอนนี้ รอดปลอดภัยครับ ได้ของแดงด้วยตอนนี้ ตอนนี้ได้ของแค่ใน airdrop นะ ไม่ได้ฟาร์มเลย เดี๋ยวเราเล่นอีกสักตานะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นคอนเทนต์ปืน M249 นะท่านผู้ชมขอมานะ ปืนนี้ผมลุ้นได้ไง เอาเหรียญฟ้าไปแลกมาได้ ผมเลยมาเล่นให้ทุกคนดูนะ ตอนนี้เวลาก็เหลือ 19 นาทีนะครับ เหมือนจะมีคนกำลังมาแล้วนะครับทุกคน เสียงกำลังมาแล้ว รอตั้งนานถือว่าเขามาเร็วอยู่นะ เหลือตั้ง 19 นาทีนะ ตีกลางบ่นี่ ขออย่ามาเยอะก็พอ ตาย เดี๋ยวผมเก็บของเลยแล้วกัน ดักจนเหลือ 13 นาทีไม่มีคนมาเลยครับ ทางออกเราก็ไกลนะ ไกลมากเลย เดี๋ยวผมยัดเข้าเลย เดี๋ยวไปจัดของหลังหินก่อนแล้วกัน เวลาก็เหลือ 13 นาทีนะ ทันอยู่ ไกลก็ทันอยู่ เรามียาวิ่งยาฟ้าอยู่นะ ตอนนี้เต็มเป้เลย ของก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ แต่ว่าเขาได้ปืนมาสองกระบอกเลย โอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราวิ่งออกเลยแล้วกัน ตรงนี้เหมือนจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะ มีศพฟรีด้วยวะ แต่เขาเอาไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราวิ่งออกเลยแล้วกัน เหลือ 4 นาที ตรงนี้ก็มีศพอีกว่ะ ตรงฮอหัก เฮ้ย AN ว่ะ อยากเอา ทิ้งไป โอเค ประมาณนี้ ไปครับ วิ่งออกกันยาวๆเลย ถึงทางออกอย่างปลอดภัย เก็บไปหนึ่งนะ แถมได้ตัวฟรีอีกหนึ่งตัว อย่างที่โชว์กล้วยด้วย นี่ของฟรีครับ สกินฟรี 600,000 เลย เดี๋ยวเล่นอีกสักตาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปเล่นคอนเทนต์คนดูขอมานะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมเล่นปืน M249 นะ คนดูขอมาเดี๋ยวเล่นให้ ตอนนี้ผมเกิดสุสานนะ เดี๋ยวเราไปดักบนกำแพงแล้วกัน จุดหากินของเรานะ บอกเลยว่าจุดนี้ดักได้สารพัดเลย อยู่กึ่งกลางด้วย ดักทางออกก็ได้ จุดนี้ดีมากเลยสำหรับผมนะ เยอะเกินเราก็อย่ายิงนะ ถ้าใครมั่นใจว่าตัวเองยิงคมก็ยิงได้นะ ช็อตนี้นะ ผมยิงขี้กากไง ผมเลยไม่ยิงนะ ถ้ายิงบอกเลยว่าเราอาจจะไปหวั่นก็ได้นะ เสียดายจัดมาเยอะเกิน เต็มที่เลย ที่ผมเห็น3ตัวเองนะ ไปนู่นแล้ว บ่อยครับ ยอม ไม่กล้าเปิดครับ กลัว3รุม1เหมือนจะมีเสียงว่ะ ตอนนี้ผมกำลังเจอนักย่องในตำนานเว้ย เห็นอะไรไหม นักย่องในตำนาน มาดิเพื่อน เราใส่ GS2 เดี๋ยวเล็งรอเลย เดี๋ยวเขาก็โผล่มุมนี้แหละ เล็งเลย โผล่แน่ ไอตัวที่ย่องเขาได้ยินเสียงผมแล้วนะ นึกว่าเราไม่รู้หรอ โผล่มาดิ จะยิงให้ตาแตกไปเลย ยิงกันไปเถอะ เดี๋ยวเราจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเราจัดการนักย่องในตำนานก่อน ตาย บอกแล้วโผล่แน่ ปืนเอกว่ะ สวย เก็บมาใช้ก่อนเลย น่าจะไม่มีคนแล้วมั้ง เดี๋ยวเก็บให้หมดเลยละกัน หูฟังเก็บไป ข้างใน MK ยังยิงอยู่เลย ตอนนี้มีคนกดออกนะ เดี๋ยวเราไปยิงเขาดีกว่า ไม่รู้ว่าจะไปยิงเขาหรือจะไปให้เขายิงนะ มีศพหนึ่งอยู่ที่ผมยิงไว้ข้างทาง ถ้ารอดเดี๋ยวมาเอานะ ตอนนี้ขอเก็บคนก่อน เหมือนเขาจะปูสโมกเลยนะ ถ้ากระปูสโมกนี่ผมไม่เห็นหุ่งเลยนะ เหมือนจะมีคลื่นว่ะ คนนี้เล่นสลาดนะเนี่ย เขาปูสโมกแล้วก็ให้เพื่อนมาฟังเสียง ถ้ามีคนก็จะได้ยิงผม เหลือ 20 วิ เดี๋ยวเสี่ยงเลยแล้วกัน ผมไม่เห็นหุ่งเลย ยิงลมคมกิบ ตายเลย หงายท้องปังงาง เดี๋ยวดูรีเพลย์ก่อน เฮดโฟด้วยว่ะ เสียดาย น่าจะเป็นไอตี้ที่วิ่งผ่านเรานะ 3 ตัวนั่นแหละ เสียดายจัดเลย สายิงได้ละ2ตัว ไม่น่าหิวเลย โดนหัวผมเต็มๆเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวผมไปเล่นคอนเทนต์ดีกว่า ท่านผู้ชมขอมานะ ผมก็ว่าจะทำยาวๆอยู่นะ แต่เดี๋ยวไปเล่นคอนเทนต์ให้ท่านผู้ชมดีกว่านะ เจอกันคลิปหน้าครับผม